ปิดท้ายด้วยคำพูดของอดีตสตรีหมายเลขหนึ่งของสหรัฐอเมริกานะฮะ มาดาม Eleanor Roosevelt นะฮะที่เคยเอ่ยไว้ครั้งหนึ่งนะฮะว่า no one can make you feel inferior without your consent
ค่ะ
แปลเป็นไทยว่าไงครับคุณหมอ
นะคะ ไม่มีใครทำให้คุณรู้สึกมีปมด้อยได้หากคุณไม่ยินยอม
อืม
ความรู้สึกนี้มันเกิดขึ้นจากการที่เรายอมให้มันเกิดขึ้นกับตัวเราเองนะคะ
โอ้ฮะ แล้วกลับมาพบกับชูรักชูรสได้ใหม่พฤหัสบดีหน้านะฮะวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
แปลกที่ใครเหมือนเรา หรือไม่เหมือนเรา แต่ทำไมอะไรที่มันเกี่ยวกับความรัก ชอบทำให้เราหนักอกและหนักใจ สงสัยว่าต้องทำความรู้จักสักหน่อยความรัก คงทำใจลำบากหากไม่ยอมเปิดหัวใจให้รู้ว่ารักคืออะไร รักคืออะไร